สวัสดีพี่ๆนะนะและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม นี่ก็มาเดินตกปลาคลองกันนะครับ เล่นเป็นแบบเท็กซัสนะครับวันนี้ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นปลาซิวนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม ว่าจะมีผลงาน ตีไม้แรกดังแป๊บ มีผลงานให้รับชมไหมครับนี่ เดี๋ยวที่ กัดแล้วครับผม กัดแล้วกัดแล้ว วิ่งแล้ว ส่งสายแล้วครับวิ่งแล้วครับผม อยู่ครับผม อยู่ครับ ติดเสาครับผม ไหนแล้วตัว อืม โอ้ติดกระสอบครับผม หลุดเลย อืมเข้าร่องพอดี มาลองฟังนี้ครับ กัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วกัดอีกแล้ว กัดแล้ววิ่งแล้ววิ่งสายวิ่งแล้ว สายวิ่งแล้วครับ สายวิ่งแล้ว โอ้ ขาดครับ ขาดไปไหนไม่รู้นี่เป็นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วครับ เห็นสายอยู่นะครับ เห็นสายเบ็ดอยู่ครับเดี๋ยว ปลาน่าจะหลุดแล้วแหละครับ เดี๋ยวเอาสายก่อนนะครับ อืม อู้อยู่ครับอู้อยู่ อุ้ยขาด กันแล้วครับกันแล้ว กันแล้วครับผม กันแล้วครับผม กันแล้วครับ กันแล้วกันแล้ว กันแล้ว อืมอยู่ครับ เรียบร้อยเลยแบบนี้ ใส่ดีด้วยครับข้างล่าง ส่งนะ ส่งหน้านี้แล้วครับท่าน ถ้าขาดตัวนี้ก็ แต้มที่สามแล้วนะ แป๊บนึงนะครับ ดูจะเอาถึงไหมครับ โอ้ยก้มอีกแล้วครับผม ถึงไหมครับ ไม่ถึง ถึงแล้วครับอืม โอ้ ค่าย เอาแบบทุลักทุเลมากเลย ปลาตัวนี้โอ้ย เรียบร้อยครับรอดแห้วไปครับวันนี้ อุ้ยหลุดอุ้ย เกือบว่าจะรอดแห้วเกือบหลุด ทุลักทุเลมากเลยนะของนี้ ไซส์ดีด้วยนะ ตัดสายก่อนนะครับ ไปเช็คก่อน รอดแห้วนะครับ หลังจากพลาดไปสองตัวสามตัวนะ ตัดสายเลยเรียบร้อยต่อใหม่นะครับ ตะข่ายทำพิษ เกือบขาดอีกแล้วรอบนี้ เหยื่อติดคอเลย ไซส์นี่ก็ประมาณ สี่ห้าขีดเลยนะครับผมใหญ่อ้วนอยู่นะครับ เหยื่อลงคอไปเลยนะ ปลาซิวลงคอไปเลยครับผมอยู่ข้างในเนาะ ดูจะออกได้ไหมครับ อือ ให้หมดตัวแล้วครับค่ำแล้วกลับบ้าน ก็สรุปผลงานครับมันนี้ก็ได้ไปหนึ่งตัวนะครับผม ทีแรกก็ว่าจะปล่อยมันไปนะพอดีมัน เบ็ดเข้าไปลึกเกินครับผม เลยต้องเลยเอากลับบ้านนะ ว่าจะไม่เอากลับนะครับเราจะ เอาให้น้องอยู่ตรงนี้นะ อุ้ย ทำเหยื่อ โอเคครับผม ปลาตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กทำเลยตัวเล็ก อ่าปลาตัวเล็ก อ่ะเอาปลาไป
ขอบคุณค่ะ
แมวกลับบ้าน กลับแล้ว กลับบ้านนะครับผมเดี๋ยววันหน้า เดี๋ยวมาซ้ำใหม่นะครับ ขอขอบคุณพี่ๆนะนะและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจ ช่องตกปลาน้อยๆช่องนี้มาตลอดครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ